ดีครับ วันนี้น้องถุงเงินก็มาเยี่ยมพี่มะนาวนะครับ ผมวันนี้มาเยี่ยมพี่มะนาว แล้วก็มาเยี่ยมคุณยายด้วยเนาะไปหาคุณยายหน่อยที่นู่นคุณยายสมนึกนะครับ นี่ไงพาน้องถุงเงินมาเยี่ยมพี่คุณยายด้วยเนาะคุณยายสมนึก นะครับ ผม วันนี้น้องถุงเงินมาเยี่ยมคุณยายสมนึก ได้อะไรมาฝากคุณยายเนาะวันนี้เนาะน้องถุงเงินนี่ มาหากันหน่อยสิ นี่ไงครับ คุณยายสมนึกนะครับ วันนี้พามาเยี่ยมคุณยายสมนึก คุณยายสมนึกก็ ตาแกก็จะเสียข้างหนึ่งเนาะนี่ ตานะครับ ตาของแกนะครับ จะเสียข้างหนึ่งเลย ถ้าเข้าข้างนี้น้องคุณยายท่านจะกลัวเนาะ เป็น นี่ไง คุณยายสมนึกอายุ50 ปีแล้วนะครับ ผมคุณยายสมนึกเนาะ50 กว่าแล้วนะ50 กว่าปีแล้วนะครับ ผม50 กว่าปีแล้วนี่โอ้ยทักทายพี่หน่อยโอ้ยายหน่อยเด้อ มาทักทายคุณยายก่อน โอ้ยคุณยายก็ กอดน้องด้วยครับ คุณยายก็กอดน้องด้วย โอ้ยน้องถุงเงินของเรา ก็ได้เดินทางมาเยี่ยมเนาะ นี่ครับ ผมมาเยี่ยมคุณยายสมนึก ครับ มาเยี่ยมคุณยายแล้ว คุณยายเป็นช้างเก่าของคุณตาเนาะเป็นช้างเก่าของคุณตานะครับ คุณตาได้ขายให้หลานชายนะครับ เชือกนี้นะครับ ผม ตาแกก็เสียอยู่ข้างหนึ่งนะคุณยายสมนึก โอ้ยังอ้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมไหมนี่ ครับ เยี่ยมคุณยายสมนึกแล้วก็จะเยี่ยมพี่มะนาว พี่ทองคำพี่ทองคูณเนาะ โอ้พี่ทองคำกับพี่มะนาว ครับ ผมเดี๋ยวตามไปดูต่อเลย วันนี้มาเยี่ยมหลายเชือกเลยวันนี้ น้องถุงเงินของเรา ครับผม ก็เดินมาต่อเนาะมาเยี่ยมพี่มะนาว นะครับ มาเยี่ยมพี่มะนาวโอ้ย ดูน้องถุงเงินเดินลิ้วเลย นู่นนู่นนู่น นะครับ วันนี้มาเยี่ยมพี่มะนาวเนาะ พี่ทองคำ วันนี้วันที่5นะครับ ผมพอดี พาน้องถุงเงินมาเล่นเนาะมัน มาเล่นกับพี่ๆเขา เอาเดินไปสิเดินไปเลย โจโจโจเป็นไรฟึดฟึดฟึดอยู่ ครับก็เดินทางมาถึงพี่มะนาวพี่ทองคำแล้วนะครับ ดูอาการของน้องปล่อยเลย ฟานวิทย์ลงเลยปล่อยไปหาพี่มะนาวเลยดีใจไหมมาเจอพี่มะนาวแล้วดีใจไหมฟานวิทย์ปล่อยเลยครับ ไปหาพี่มะนาวเลยนี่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  มาถึงพี่มะนาวแล้วจะเป็นยังไงเนาะนู่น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 พี่มะนาวหอมแล้วหอมแล้วโอ้ยกอดน้องแล้วพี่มะนาว พี่มะนาว ดีใจ คุณพี่ทองคำ นะครับ เขาจะ รักกันนะครับกับพี่มะนาวนี้เขาจะรักน้องถุงเงินมากครับผม เขาจะชอบพี่น้องถุงเงินเนาะ พี่มะนาวถ้าเป็นช้าง ประเภทสีดอนี้ก็ไม่ชอบเลยนะครับผมก็ไม่ชอบเลยนะครับ นี่เป็นช้าง นี้ถ้าเป็นช้างงานะครับเป็นลูกช้างงาน้องพี่มะนาวจะชอบนะครับ ไปเอาสลิงไปเอาของไป ครับ เขาจะชอบนะพี่มะนาวก็จะชอบ จะรักน้องถุงเงิน แล้วก็จะรัก พี่ทองคำก็รักเหมือนกันนะ พี่ทองคำก็ชอบครับผม ชอบน้องถุงเงินถือว่าเป็นลูกเขาเนาะเขาก็น่าจะคิดว่าเป็นลูกเขาอีกทีเลยเนาะ เขาจะรักเนาะ ครับผมนี่ไงมาเจอกันแล้วสามเชือกเนาะพี่ทองคูณโอพี่ทองคำ พี่ทองคำนะครับผมกับพี่มะนาวดูเดินวนเขาเลย ดูเดินวนเขาเลย ดูเดินวนเขาเลยนะครับผม เฮ้ย จะชนกันนี่จะชนกันแล้วนี่ จะทะเลาะกับพี่ไปหาพี่มะนาวดีกว่า หาพี่มะนาวดีกว่าเร็ว ดูไอ้ตัวเล็กมันเก่งนะนั่น มันจะไปชนแต่พี่ ครับ ดูไปรักแต่พี่มะนาวเนาะนู่น พี่ทองคำก็รักเหมือนกัน พี่ทองคำก็เอ็นดูน้องถุงเงินทั้งหมดเลย ทั้งสามเชือกนะครับเขาจะเอ็นดูน้องถุงเงินมากนะครับ จะรักกันเนาะเป็นญาติกันนะครับ ช้างก็เป็นญาติกันเจ้าของช้างก็เป็นญาติกันเนาะ คุณตากับ พี่สาวนะครับผมนี่ก็เป็นช้างของพี่สาวเนาะ นี่มะนาวนี่ก็เคยก็เป็นช้างของคุณตามาก่อนนะเมื่อก่อนนะครับผม เป็นช้างของคุณตามาก่อนเหมือนกันนะครับตั้งแต่คุณตาได้ช้างเชือกที่สองนะครับนี่พี่มะนาวนะครับ พอดีคุณตาให้กับ พี่สาวมานะครับผม ก็ได้ขายให้พี่สาวเนาะ ถุงเงิน ดูจะมาชนแต่พี่เลยนี่ จะมารังแกแต่พี่ทองคำเนาะ มารังแกแต่พี่ทองคำ ดูเขารักกันเนาะชอบกันรักกัน กับพี่มะนาวครับทองคำทองคูณ ดูพี่ทองคำก็กอดน้องนะนี่ ไม่ดุด้วยนะครับไม่โมโหด้วยนะครับพี่ทองคำ โอ้กอดกันแล้วกอดกันแล้วตัวเล็กนี่จะ ถุงเงินถุงเงินครับไปไหนครับผม <coughs> ไปเข้าไปเล่นกับพี่เลยลูก พี่มะนาวกอดน้องหน่อยเร็ว กอดน้องหน่อยเร็วพี่มะนาวกอดน้องหน่อย พี่มะนาวกอดน้องก่อนโอ้ ดูพี่ทองคำก็กอดใหญ่เลยนะพี่ทองคำก็กอดน้องนะครับดู พี่ทองคำก็รักน้องกอดน้องนะครับผมโอ้ พี่ทองคำของเรา กอดน้องโอ้ มา มาลูกมา มาถุงเงินมามาลูกมา มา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  มาลูก มาเลย มาหาพี่มะนาวดีกว่า เฮ้ย พระ ครับผมโอ้ยจะรักกันเอ็นดูกันไปถึงไหนนี่เด็กสองทวกนี่ เด็กสองคนโอ้ทำอะไรนี่ทำอะไรนี่พี่น้องถุงเงินทำอะไรนี่ โอ้ย เจอกันนะครับสามพี่น้องนะครับผมนี่ เบนไป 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 ดูทองคำดูสิดูทองคำสิ โชว์งาสวยด้วยนี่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 งาผมสวยไหมทองคำบอก นี่ทองคำบอกว่างาผมสวยไหม ครับผมอ้าว งาผมสวยโอ้สวยครับสวยสวยมากครับ สวัสดีครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ กดติดตามช่องพลายถุงเงินของเราด้วยนะครับผมฝากแม่ๆด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กับ Subscribe ให้น้องถุงเงินของเรานะครับ ดูน้องถุงเงินจะมาทะเลาะกับพี่ทองคำแล้วนี่ จะมาชนโชว์งากันเอางาใครสวยกว่ากันโอ้งาใครโอ้สู้เขาไม่ได้แล้วโอ้ยขอบคุณครับสวัสดีนะครับผม